เดี๋ยวเขาไปเปิดช่วงล่าง
จินตหราบ่
บ่ เพลงอันนุชวิลาวัลย์เนี่ย เอาแม่ ใครที่บอก
โอ้ย มีลิขสิทธิ์เหรอ
ปิดปิดปิด
เปิดเพลงพอเขาก็ได้ตัว บ่มีลิขสิทธิ์
เอาอ่ะ
ใช่ไหม มีบางอย่างมันบ่ให้
อันนี้
เคยเฮ็ดอยู่
ฟังแต่เพลง เบิ่งแต่ภาพลูก ดูแต่ภาพก็ได้ค่ะ หนูจะลองไปเด้อ อ่าน
เอ้า ฝาผนังคือไกล <laughs> กำลังสิเหน่งหลังไป มันคือไกลเด้ บ่ฮอดจักเทื่อ
อ่ะ เขียนผ้าเลย เขียนผ้าเลยเด้อ
ป๊าด เคสดีแล้ว อย่าให้อ้วนกว่านี้เด้อ
เอ้ย หนู
หนูจะ อย่าทำพี่เคสลูก ไม่เอา เจ็บ เจ็บ ไม่ทำ ไม่ทำ ไม่ทำ
จ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตลก
สวัสดีค่ะ จับหน่อยเร็ว จับหน่อยเร็ว จับหน่อย
ไปปะ
นี่
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เอาเพื่อนลง
เฮ้ย นี่เด็กที่ไหนเนี่ย เด็กที่ไหนเนี่ย
เอ้า เอ้า มาสิมาคือ
ชูแม่ยังวันนี้ คุณจะไปได้นี่ จะไปได้นี่
ไม่ไป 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 ก็เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่
หนูไม่ไปค่ะลูก มันร้อน มันหนาวค่ะ มันหนาว
อยากไป มันมืดแล้วหนู ไปไม่ได้ จุ๊บ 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 จุ๊บ
แปะ แปะ แปะ
เฮ็ดขี้อ่อนใส่แม่หมา
ไปดูกัน ไปดูต่อ จุ๊บ
สิสูญพันธุ์เด้
มาเอาอันนี้ เอาคือมาเปิดเสียง
เปิดบ่ได้
ถ่ายคลิปอยู่ เสียงเนี่ย ชาร์จโทรศัพท์มาติดตามใส่
โอ้ย ของหนูก็ยังหาบ่พ้อเลย อัน มีแต่สายจักอันตัวปลั๊กไปใส่ หาทันได้พ้ออยู่ตอนนี้ในรถ
มึงเอาลูก มึงเอา
รู้แล้ว อยากได้เสียง
เออ เออ มา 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 อ่ะ อ่ะ อ่ะ
หาพี่เกด
พี่เกด